สวัสดีครับ ไก่เองนะ มาสักที คุณเทพยักษา เป็นยักษ์เป็นตัวใช้หอกธาตุลมนะครับ5 ดาว ลองเปิด3 เมกก่อนก็ได้ เรามีเสืออัญเชิญไหมผมเตรียมเต้าหู้ไว้กี่จานนี่ เต้าหู้ 41 จานได้อยู่ท่านเทพต้องมาหาผมแล้ว ลองไป3 เม็ดก่อน ก็ปกติแหละ ทิ้ง ทีหนึ่ง ห้า ห้า อ่ะมาครับมาครับ กดยาวๆ ไป 23 ตัวหลักผม โอ้ยนึกว่าทองเมื่อกี้ ได้อ่า เดียวหน้าหนูดาวหนูปลดครบแล้วนะลูก อุ้ยสีเราต้องอะไรหรอ ดาวผมครบแล้ว ยาวๆยาวๆ ไป ท่าน Xiao ท่าน Xiao โอ้ โห โอ้โห ไม่ได้ป้อน ไปโตก็มา อาฮะ มาอีก อีกทองอีก โอ้ไม่ทอง ฮะ ไปอีก กดไปอีก ไม่ทองอ๋อไม่ทอง เอามาอีก เอามาอีก สิงเหยียน สิงเหยียนนี่ก็ดาวครบแล้วครบอันเมื่อกี้แหละ ก็เสี่ยวครับ ผมเอาเต้าหู้แอลมอนด์มาหลอกล่อท่านแล้วนะ ท่านไม่คิดจะมาหาผมได้เหรอฮะ นะ มาเถอะท่านยักษ์ มาเถอะ มาแล้ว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  ปั๊บ ปั๊บ เอาเลือกเอาชัยเดี๋ยวหน้า อย่าเอาไปดีลุกนะ ว้าว เย้ ท่าน Xiao มาแล้ว ตัวเล็กกว่าเบนเนตอีกนะ ขอโทษครับ 2 3 4 6 6 จะพาท่านมาทำเต้าหู้จำนวนมากผมดองของไว้ให้ท่านเพียบเลย นี่ไง เอาไปเลย ปึ๊บ โอ้ ของที่ทำให้ Xiao มันจะพอใช้ไหมเนี่ย มีฝาก artifact ไปที่จีนนะ ยังอัพได้ไม่ครบเลย จีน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 อันนี้ อะไรอะ ต่อวิญญาณเหรอ ของที่ดองไว้มันจะพอไหมเนี่ย อ้าวอันนี้ไม่พอ งั้น ถ้าจะปั้นท่าน Xiao ผมต้อง ไปฟาร์มไปตัวบอสใหม่ใช่ไหมงั้น คลิปนี้จบกับท่าน Xiao ที่ตรงนี้แล้วกัน
全力攻撃だ。ここだ。
無駄だ。いえ。またかわせなかった。
天道万象。
みんなは俺が守る。疑似妖怪、異形を見届けよ。
天道、ここにあり。
みんなは俺が守る。西洋など。狂乱怒涛。みんなは俺が
みんなは俺が。